สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 22 นะคะ มีนาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงค่ะพี่น้องค่ะ เป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวตอนนี้มีโปรพิเศษอยู่จัดให้อยู่นะคะ พี่น้องจ๋านะทัก ID ไลน์ดูดวงไพ่ยิปซีจากปกติ 299 ลดเหลือ 199 หมดเขตวันที่ 30 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าลดพิเศษให้กับพี่น้องในช่องนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ด้วยดีเสมอมานะคะ เป็นเวลา 6 ปีเต็มแล้วนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะ พี่น้องนะคะ ติดตามแล้วก็นะคะ support กันมาด้วยดีเสมอมาขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองค่ะพี่น้องค่ะทัก ID ไลน์นะคะ พี่น้องคะจองด่วนเลยนะ รับจำนวนจำกัดค่ะพี่น้อง แล้วก็ใครต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีก็มีลดอยู่เหมือนกันนะคะ พี่น้องนะ ใครสนใจก็ทัก ID ไลน์ถามรายละเอียดของหลักสูตรได้เลยนะคะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาในวันพรุ่งนี้เรามาดูดวงกันนะคะ ว่าควรจะระมัดระวังเรื่องอะไร มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะจะเดินทางไปไหนคะหรือมีความกังวลที่ กังวลในเรื่องของบริวาร นะคะ ที่อยู่ไกลๆหรือเปล่านะประมาณนั้นนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ หรือที่จะไปเริ่มงานใหม่นะแต่ถ้าสมมติว่าใครไปเริ่มงานใหม่นั้นเนี่ยพี่น้องคะดีค่ะนะคะ งานดีค่ะ เดินทางจริง ๆด้วยนะคะ เดินทางเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีทั้งหมดเลยนะ ต่อไปนี้คือพี่น้องวันอาทิตย์ ดีในเรื่องทุนทรัพย์ทรัพย์สินดีในเรื่องของการเงินมีเงินก้อนโตเข้ามือ ส่วนในเรื่องของบริวารก็ยังคงเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวอยู่ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะถ้าเราดูแลเขานะคะ อย่างดีแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปกังวลนะคะ พี่น้องจ๋าว่าอย่างนั้น นะคะ เราก็มีความเป็นห่วงโดยปกติ ฉะนั้นนะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์พ่อหมอถือว่าพี่น้องดวงดีนะคะ พี่น้องจ๋านะอย่าได้กังวล เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะ เป็นตัวเลขที่เราเฝ้าหรือเลขที่เราเคยได้รับโชคลาภก็ได้นะคะ จะหมุนกลับมานะคะ พี่น้องจ๋าส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข8นะคะ แล้วก็106 8106 ค่ะ พี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนมาดูกัน พี่น้องวันจันทร์ก็อารมณ์เป็นลมเป็นไฟนะคะดูว่าจะเดินทางอย่างไม่มีแปลน แล้วก็มีความรู้สึกว่าอึดสู้มีพลังเนาะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะ เดินทางจริง ๆด้วยนะคะ ดีเด่นในเรื่องของกิจการการงาน ดีเด่นในเรื่องของกัลยาณมิตร ดีเด่นในเรื่องของลูกค้านะคะ ผู้ลงทุนลงหุ้นร่วมทุนร่วมหุ้นประมาณนี้ดีด้วยเลยนะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถจัดการได้แก้ไขได้เป็นอย่างดีนะคะรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน มีคนช่วยเหลือเรื่องเงินยังคงมีเครดิตอยู่สำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้จ้ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข43แล้วก็15 4315ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะเดินทางเหมือนกันทำงานทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรประสบความสำเร็จเรื่องเงินดีเยี่ยมนะคะพี่น้องขาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองควบคุมเงินได้แล้วส่วนที่จะต้องระมัดระวังคือเรื่องสุขภาพค่ะใครที่เป็นความดันไขมันหัวใจนะมีโอกาสกำเริบเนาะใครที่คิดจะลงทุนลงหุ้นกับใครก็ให้ระมัดระวังในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะหุ้นส่วนไม่ค่อยจะโอเคดูว่าเขาจะเอาเปรียบเราเอานะสิ่งที่เด่นก็อย่างที่บอกเรื่องเงินค่ะต่อไปนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะพี่น้องวันอังคารนะเงินดีมากหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้ก็จะมีเม็ด กำไรเข้ามาแล้วนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคาร เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข 4438 4438ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันเทพแห่งเวทมนต์นะคะเซนส์พิเศษแรงมีการวางแผนอะไรก็แล้วแต่ลงมือทำนะคะเป็นจริงและประสบความสำเร็จสิ่งที่บอกว่าในวันพรุ่งนี้เกิดความเบื่อบริวารเบื่อเรื่องเดิมๆนะคะไม่อยากที่จะขอความช่วยเหลือใครประมาณนั้นนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องอยู่นะคะและก็สามารถจัดการนะคะ ควบคุมทั้งงานบริวารและควบคุมในเรื่องของการเงินได้ ในไพ่สตริงนั่นเองนะคะพี่น้องจ๋าถือว่าไพ่ออกมาค่อนข้างจะดีนะยกเว้นเรื่องความสิ่งนั้นเราจะต้องนะคะอันนี้ต้องแก้ไขตัวเองเป็นหลักค่ะพี่น้องจ๋าไม่มีอะไรรุนแรงค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเกิดจากเซนส์ของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1458 1458ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันพุธกลางคืนนั้นบอกว่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษสายเปย์สายเปย์นิดๆนะคะกุมกลิ่มกุมกลิ่มนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์แอบรัก นะคะใครคนใดคนหนึ่งมีประมาณนี้เซนส์พิเศษแรงนะแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์มาเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพุธกลางคืนล่ะค่ะเรื่องเงินก็โอเคอยู่นะคะ นั่นหมายความว่าการเงินนั้นเนี่ยมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะยังคงมีเครดิตอยู่มีเงินเข้านะคะพี่น้องจ๋าให้ออกมาค่อนข้างที่จะดีนะคะพี่น้องนะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข5216 5216ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนคะโอ้ยหนึ่งเหรียญโตๆนะคะมียอดเงินเข้ามือมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินโชคดีในเรื่องของมรดกโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ร่วมฉลองความสำเร็จนะในวันพรุ่งนี้ดีเยี่ยมนะแต่บางท่านก็ยังคงรับผิดชอบงานเหนื่อยงานอยู่นะคะพี่น้องจ๋าสิ่งที่รอคอยประสบความสำเร็จตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพี่น้องวันพฤหัสบดีหายเหนื่อยนะหายเหนื่อยแล้วเริ่มหายเหนื่อยแล้วนะคะพี่น้องคะทนอีกนิดนึงเนาะ ทุกอย่างก็จะดีนะไพ่ดีหมดเลยเลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขที่เราเฝ้าค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข1309 1309ค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน ศุกร์บ้างสำหรับพี่น้องวันศุกร์ศุกร์ทั้งวันเป็นแบบไหนจ๊ะโอ้ยยังคงทำงานนะยุ่งงานงานไม่เป็นระบบงานเยอะงานหมักหมมนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยนะคะ อยากจะเริ่มงานใหม่อยากจะเปิดกิจการนะคะบางท่านก็อาจจะเริ่มงานใหม่จริงๆนะคะ โปรเจกต์งานใหม่เข้าประมาณนั้นอารมณ์ประมาณเด็กๆนะคะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะคะแล้วก็อาจที่จะเป็นห่วงบุตรหลานคนรักก็ได้นะไปในลักษณะแบบนี้ก็คือโอเคอยู่นะคะพี่น้องจ๋านะความอุดมสมบูรณ์มีบังเกิดนะคะเหลือแต่ว่าเราเหนื่อยในเรื่องของการงานนะคะประมาณนั้น อันนี้ก็มันก็ปกตินะคะพี่น้องค่ะนะทำงานแล้วก็อาจจะมีความขัดแย้งกันกับบริวารในที่ทำงานหน่อยหนึ่งนะคะไม่เป็นไรค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะมาจากเลขนะคะอาจจะเป็นเลขประจำตัวเราก็ได้นะคะอย่างนี้เนาะเลขประจำตัวเราก็ได้หรือเกี่ยวกับบุตรหลานคนในครอบครัวเราก็ได้ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข51แล้วก็13 5113ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์การเงินดีนะคะพี่น้องจ๋าเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะค้าขายดีนะคะมีกำไรมีออเดอร์นะโอ้ยเงินก้อนโตเข้ามือนะคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกด้วยนะคะโชคดีในเรื่องกิจการเกี่ยวกับนายหน้าเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะการงานก็ยังคงเด่นอยู่นะคะควบคุมทั้งงานบริวารกิจการได้หมดเลยให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะดูว่าจะตึงเครียดแล้วก็ปวดหัวปวดไมเกรนนะถ้ามีจะกำเริบนะหัวห้อยหัวทิ่มเลยความดันต่ำนิดๆนะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องวันเสาร์ค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะอาจจะมีคนส่งให้ก็ได้นะคะพี่น้องคะนะส่งให้มอบให้หรือเป็นเลขหน้าไพ่ก็ได้เลขหน้าไพ่บอกว่า3102 3102ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ